มา เดี๋ยวพี่เล่นไม่รอผมเลย
เขาไม่ได้มาจากช็อต
โทษทีนะก้าเวลามีเงินมีงอง
เวลามีเงินมีงอง มีไงเงาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวพี่มันมายังไงเนี่ยขอบคุณครับวันนี้ผมไม่ได้มาเปิดกล่องนะวันนี้ผมมาเล่นแต่ผมรอพี่ๆเขาก่อนผมไม่ไหวแล้วอ่ะวู้ นั่งเป็นนักแข่งอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมตกใจตกใจนึกว่ามา ผ่านไปหมดเลยเออสีชมพูสีแดงลูกนี้ผมเห็นหมดแล้วโอ้โหดูดิสีชมพูเต็มเลย กล่องสุดท้ายเราต้องลองลองบนพี่เอกดูจริงผมว่ากล่องสุดท้ายนี่คือกล่องจริงเลยพี่เอก พี่เอกจะอยู่สถิตกับเราตลอดกาลและนานเทิน
สวยได้แล้ว
นึกหน้าพี่เอกเอาไว้
มีช็อตสองตัว
เฮ้ย ห้องเจี๊ย
มาน้องก้าโอ้ยไอ้มีดแทงนะนั่นน่ะ
ฮะมีอะไรอ่ะ
มีดมึงน่ะ
ไม่แพงเอาอะไรมาแพงพี่
อันนี้มึงเปิดได้หรืออะไรก้า
เปิดได้ ผมเปิดได้ทุกอันอ่ะ
อย่ามามึงอย่ามาเฟอร์นะ
ฮะ <laughs> เอ๊ะซื้อปืนไงอ่ะ อ่า เฮ้ยเอ๊ะบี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 
อุ้ยอ๋อโดนหัวเฉยเลย
เดี๋ยวก่อนแพ้หมดแล้ว
โลหมด ตัวละนัดก้าตัวละนัด
เฮ้ย
นี่เห็นไหมนัดเดียวจริงด้วย
อย่าเดาหวานเปล่า
เย้เก
อย่ารู้แล้วคอนแฮร์อย่างกับวาโลไอ้สัส
ในในวัดตัวหนึ่งในวัด
เป็นพระหรือเป็นเนน
อ๋อนี่มัน มันเฟดเหรอ
อืมเป็นชี
No เฮ้ยมันเข้า A พี่เซตเซต แฟตจริงพี่เฮ้ย
แฟดแล้วเหรอ
อยู่ในเมนอยู่ในเมน ในเมนตรงสโมกพี่สไนมันสไน ไอ้ก้ายิงพี่เจมเพื่อ
เอ้าผมนึกว่าประตู แฟดหน่อยพี่แฟดหน่อย
ไปชิ่ง
โอ้ หัวหลุดเลยหัวมันอยู่ไหม
พี่เบสสโมกผมเหรอ
พี่เจมส์ผมขอคำคมสักคำหนึ่งพี่เจมส์
อ่ะ
พี่เจมส์คำคมอะไรก็ได้พี่
เจ็บจนบาดตูด
โอ้
ฮะ ผมทิ้งถ้างั้นถ้าบาดได้อะ มีเหรอพี่เจมีปะหมดแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีจริงมีจริง
พี่บอย หนึ่งเดือนพี่เปิดได้สี่มีด
เอาใส่ไปแล้วพี่ตัวหนึ่ง
เปิดได้สี่มีดเล่มโอ้โห พี่บอยผม เปิดมาเกือบพันกล่องอ่ะผมได้อยู่สองเล่ม
อุ้ยเจ็บมันน่ะโดนหัวปะวะพี่เจมส์อะไรเงี้ย
แล้วผมได้อะไรรู้ไหมพี่กัดไหนอ่ะ
เลือด
พี่ว่าไงผมได้กัดไหนอ่ะพี่บอย
ไม่อยาก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำวัดอยู่
เฮ้ยใครอ่ะ
โอ้โห
วัดวัดวัด
โอ้โหแล้วเพื่อนไม่ดูเหรอนะ พี่พี่อยากดูสไนสไนผมเปล่า
ไหน เย็ดโด ที่แต่กูเป็นกูเป็นพี่เอกกูน้อยใจนะ
ดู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 ไปกระบอกพี่ดูไปกระบอก นาวีเป็นไง ดูตรงลำกล้องเลยนาวีเลยนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะอันนี้มันเปิดมันเปิดกล่องกล่องอันนั้นเหรอกล่องกระดาษเหรอ
ใช่ผมผมผมเปิดได้ผมเปิดได้นะ
กลางครับ
กล้ามาสองตัวสองตัว
ศิลาศิลาตัวนึง
โอ้โหสไนสวยแต่ยิงไม่เป็นในหมอนี่
มันเอาแล้วพี่มันเอาแล้ว ถูกใจโอ้ย
ไอ้ปาล์มจะติดตูดอ่ะ ไอ้ปลาอะไรติดกันอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ย
ดูตัวผมดิ
ปากกาวันนี้
เด็กถุงยาง
อย่างเนี่ย
ไอเด็กทะลุถุงยางมาเกิด อย่างราวนี้ก็ยังได้อยู่ฝั่งจน
ขาว
โอ้ยเชี่ย
นี่ไง นี่ไง
ไอเคดอก
นี่ไง
ตรงกลางมีไอเคดอกนะ
ยุงมันกัดตลอด
นี่ไง
กูไม่โดนเขายิงเลยแม้แต่น้อยเลย
หลังบ่
เฮ้อ
แม่งมาวัดกลางจริง ชื่นชอบจริงๆเลยนะตรงกลางเนี่ยพวกนี้
ดิงมาสเตอร์เออไปก่อนผมต้องไปใส่บาตร
ฮะ
ฮะ
วัดไหนอะ
เดี๋ยวก่อน ผมมีเลสมาเล่นด้วยอะ
เลสนี่มันลงปอนด้วยว่ะ
ไม่ใช่พี่เลสคือเลสเลย
โอเคเลสเลย
เอ้เฮ้โกปี้ Can I get one โกปี้
โอปี้
โกปีออกเสียงให้ถูก พูดดิกล้า
โอ้
โกปี
บากคนสัวจังอายมันเอาเหล่ายาป่าปิงเป็น ไง
โกปี
มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาเส้นเหล่า
โกปี
บากคนสัวจังอาย
โกปี
วู้ เนื้อ มันเจ็บพี่ข้างล่างอ่ะมันเจ็บ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บจริง
เออ
ตรงกลางเจ็บตรงกลางเจ็บ
เออ
เจ็บแล้วพี่ยิงไปแปดสิบสองตัวเลยพี่ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บมีดได้มีดได้ตัวนี้มีดได้มีดได้มีดได้
ไหนวะ
ว้าว my ass
เอ็มโฟ
my ass
เอ็มโฟเอ็มโฟ
my ass
โกปี
โอ้เชิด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 
ผมแฟดไปพี่
โอ้ย ไม่ กูไม่ได้ดูมึงปาไปไหนไอ้เด็กเดี๋ยวมึงปาไฟเมื่อไหร่นะไอ้ก้า
เย้มือสนายมือสนาย
<laughs> มันจะแฟดออกกลางพี่ เอ้ย โอ้โห
ผมไม่รู้จะยิงใครกล้าเชื่อพี่ เล่นเทคนิคระดับสูง
มันงงอยู่อะเมื่อกี้
ไอ้ก้าไอ้
มือฟรีมือฟรีมือ
มึงถอยมึงถอยมารับเลยไอ้เนี่ยไอ้ แม่ง
เราจะแพ้
ไอ้ยิงยิงอยู่มึงถอยมารับ
โอ้โห ยิงตัวฟรีแม่งเอ้ยเดี๋ยวจะเชื่อ
อยู่ไหนก้าข้างบนเหรอ
ใช่กลาง
Go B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  go B go B B
มันมี วิ่งสองมีสองมีสองไอ้เหี้ยมีสอง ก้าอย่าตายน้อง เฮ้ย วีดอปเดอะบอมคืออะไรอ่ะบอมไม่อยู่กู ก้าหลังไอ้ก้าหลัง ไอ้สัสมันเดินผ่านหลังไปได้ไงนะ
แล้วกูโดน มันมันมันไม่ไปยิงมึงก่อนวะ แบบเดี๋ยวรอบนี้พี่ พี่เดินช้าๆนะเดี๋ยวพี่ตามกล้าไป
อ๋อพี่ไม่พี่ ไม่เมื่อกี้อะผมวิ่งไปก่อนพี่พี่ลองดูวิ่งเลย
เอาเหรองั้นพี่วิ่งก่อน
วิ่งก่อนเลยแล้วแบบวิ่งเข้าไปในบอมเลยอะมันไม่ยิงพี่แน่นอนอะ ต้องเปิดวิงวอล์กด้วยนะพูดว่าวิงวอล์ก ไปพี่
วินวอล์ก
เห็นไหม เห็นไหม
ก็ตาย
เป็นไง พี่เบส พี่อยากลองอีกรอบไหม
มามาปืนเหมาะสำหรับการวินวอล์กรอบนี้
อ่า ฮึบ ฮึบ
วินวอล์ก
เฮ้ย เอาวะ เฮ้ยเป็นไง เป็นไงพี่เบส โอ้ยโอ้ย ไม่น่าเลยกู
ได้แล้วนะเมื่อกี้
เป็นไงผมบอกแล้ว
ใช่แต่พี่ น่าจะต้องเอาแว่นกันแดดสักอัน
<laughs> คือแบบตัวไม่ตีลังกาเลยอะ what the fuck โอ้ยหลุดมือ
เฮ้ยเฮ้ย
sorry sorry
เฮ้ย สรุปมันมีแบรนด์จริงไหมเนี่ยอยากรู้ละเออไม่ใช่อะไรอยากเล่นบ้าง
พี่ลองดูพี่มัน
อืม
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะ
เหรอ
ใช่มันไม่ได้แบนง่ายมาก
ใช่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ใช่ใช่มันมีความผิดพลาดกันเกิดขึ้นได้
อืม
เอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
ลูกซองเมเตอร์
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
อีกตัวอยู่เนี่ย
มีดมีดมันพี่
นายพิมพ์นายพิมพ์นายพิมพ์ เอาจนได้กูอะ
เหนื่อยว่ะ
เดี๋ยวทำไมกัน
ขำเหนื่อย เดี๋ยวใครขำวะ ใช่ปะ เหมือนได้ยินคนขำในป่า แบบ <laughs> อย่างเงี้ย นี่นี่นี่ นี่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 ปะ
พี่เบตายแน่
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ไหลซึ่งการปะทะใดๆ แล้วมึงเป็นบ้าอะไรมาวางในสโมกกูนี่
มันไล่ยิงกู
มันคิดว่ามันปลอดภัยเหรอวะเนี่ย งงว่ะ
งงยังยิงทะลุกันอยู่เลย
โอ้ โอ้ย มันเกมอะไรวะเนี่ย บาปคนสัวจังอ่ะ
Hey, stop thinking, what the fuck, man? Stop thinking, bro.
Shut up Shut up
The fuck?
Shut up Shut up <laughs>